ถ้าถามความภาคภูมิใจอันดับต้นเลยคือการที่เรารักษาคนไข้หลายคนหายขาด พอเราได้เข้ามาอยู่ในสังคมของอายุรแพทย์จุฬาเราก็ได้เห็นอาจารย์ซึ่งเป็น role model นะเป็นครูแพทย์ที่ดี เป็นแพทย์ที่ดูแลคนไข้ดีนะก็หล่อหลอมนิสัยเรา นอกจากความรู้ดีแล้วหัตถการเก่งแล้วเนี่ยทำไงให้เขามีใจที่จะเอื้ออาทรต่อผู้ป่วย สิ่งเหล่านี้มันช่วย reflect ความเป็นตัวตน และคนรอบข้างก็จะเห็นว่าเราทุ่มเทให้กับอาชีพนี้ทีนี้ตำแหน่งงานบริหารต่างๆเนี่ยมันก็จะตามมา ทุกตำแหน่งที่ได้เข้าไปทำเนี่ยก็ไปทำให้ดีที่สุด ก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำในสมัยนั้นเนี่ยขณะนี้มันก็ยังคงอยู่ น้องๆก็ยังปฏิบัติกันอยู่ การดูแลผู้ป่วยก็ต้องดูแลเขาอย่างดีตามวิชาการที่เรารู้มา เพราะนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบกับความสุขในวิชาชีพ และก็นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของเราครับ
อายุรศาสตร์จุฬา